โอเคมา เริ่มเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวก็ตั้งนานเลยก็ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนาน ดีแบบ ไม่ได้ลงคลิปนานนะโอเคขอโทษนะ ไม่เป็นไรนะนี่ก็มาเล่น Toilet Tower Defense ก็ ลงแต่ก็ดีอย่างเดียว เว็บ70ละ ยังนานเลย นี่15 ล้านละ ไหวเปล่าเนี่ย สวยละ แบบนะ สุดท้ายแล้วก็ผ่านมาได้ อย่าง ดีมีสุข นะ ก็ บอสเลือก25 ล้านก็ไหวอยู่ แล้วก็ดีนะ วันนี้แนะนำให้เอาไปใช้นะ ลงเอเลสบายเลย แต่ว่า ลงไปได้ประมาณไม่ไกลหรอก70-80นะ ก็นี่ก็คือสถิติใหม่ก็คือ70เวฟ ถ้าแพ้ตอนนี้ก็ ไม่เป็นไร เล่นมา70นาทีละ เป็นชั่วโมง เล่นมาเกือบครึ่งชั่วโมงละ ชั่วโมงครึ่งสิวะ ครึ่งชั่วโมงหาเหวเลยหรอก โอเค คิดว่าน่าจะได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนเวฟที่80เลยละกัน เอางี้เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่แพ้เลยละกัน นะ โอเค โอเค สรุปไปได้แค่71เวฟ จบ